สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ฝรั่งนักท่องเที่ยวแหละเขาเดินมาเขาจะไปถนนคนเดินเขาก็เลยมาจอดรถตรงใกล้ๆรถเราเขาก็มองเฮ้ยมันคือขนมอะไรวะ เราก็ present ไปเลยว่าเฮ้ยมันคือ toast นะด้วยระดับภาษาอังกฤษที่เป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่างเราก็ present ไปแบบสุดตีน คืองี้ วันนี้รถกูเป็นบริษัทไฮอีกแล้ว คือกูมาขาย toast เว้ยขายขนมนี่มากับรถเหลืองเนี่ย นี่คือรถเรา ใช่ เรามาขายแถวแถวถนนคนเดินที่สมุย แล้วเราอยู่สมุยนะ ใครจะมาเที่ยวสมุยเนี่ยแวะมาได้นะนี่มี toast ด้วยเห็นไหมไอ้เจ้าประเด็นก็คือไอ้เจ้า toast นี่แหละ แล้วเรื่องมันก็มีอยู่ว่า เรากำลังทำ toast ให้ลูกค้าอยู่เว้ย มีลูกค้ามาสั่ง toast อยู่ประมาณ2คิวเสร็จทีเนี้ยก็มีกลุ่มฝรั่งนักท่องเที่ยวแหละเขาเดินมาเขาจะไปถนนคนเดินเขาก็เลยมาจอดรถตรงใกล้ๆรถเราเขาก็มองเฮ้ยมันคือขนมอะไรวะ เราก็ present ไปเลยว่าเฮ้ยมันคือ toast นะด้วยระดับภาษาอังกฤษที่เป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่างเราก็ present ไปแบบสุดตีนเลยแหละ เสร็จแล้วเนี่ย ระหว่างที่เราทำนางก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็พูดคุยกันนู่นนั่นนี่ แล้วประเด็นแม่งก็เกิดขึ้นเว้ยเมื่อแม่งถามกูว่า5 ล้าน ไอ้เหี้ยเอ้ามึงพูดไทยนะนี่หว่ากูบอกไม่ใช่ no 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 5 ล้าน150 บาท นี่150 บาทไม่ใช่5 ล้านกูคิดในใจเหี้ยใครจะขายโทษชิ้นละ5 ล้านวะเสร็จแล้วเว้ยนางก็เดินไปปล่อยจอยกูซะงั้น สุดท้ายกูกลับมาคิดไอ้เหี้ยทำไมวะ คือกูขายถูกไปเหรอ กูจะขายมึง5 ล้านใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม5 ล้านเนี่ยอ่ะสรุปเลย คือแม่งถามกูว่า5 ล้าน5 ล้านคือ คนแขกกินได้เหรออิสลามกินได้เหรอไอ้กูก็ภาษาอังกฤษเบอร์ต้นๆของเมืองไทยก็ตอบไปเลยว่า no 150 บาทไอ้สัตว์เอ้ย